ก่อนผมได้แต่ฟังอย่างเดียว ฟังแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติหรอกแค่ฟังแล้วเอามามาคิดพิจารณาใคร่ครวญเฉยๆมันก็รู้เรื่องอยู่นะแต่มันเวลาเจอทุกข์มันแก้ไม่ได้ มันกังวลมันกุ้มใจมันกระสับกระส่ายมันเป็นทุกข์ อันนี้อันนี้คือกำลังของจิตมันไม่มีไงเราไม่ได้ฝึกสติทำให้จิตเราไม่มีกำลังเพราะนั้นการการฟังธรรมะแล้วแล้วรู้เรื่องแต่ว่ายังทุกข์อยู่ก็คือว่า เรายังยังยังไม่ไม่ได้เข้าข้ามขั้นตอนของการเข้าไปลงมือปฏิบัติ จิตเราเลยไม่ไม่มีกำลังเวลาพิจารณาใคร่ครวญมันก็เลยวางอารมณ์ไม่ได้ตอนหลังผมมาหัดสวดมนต์ โอ้โหหลายปีนะกว่าที่กว่าที่ใจมันจะมีกำลังอ่ะ น่าจะเกือบเกือบสิบปีเนี่ยทุกวันเลยเช้าเย็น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 เนี่ย แล้วก็ตอนหลังมาหัดนั่งสมาธิ อะไรมั่งอะไรเงี้ย คือธรรมะของพระเจ้าเนี่ยถ้าจิตมันขาดกำลังหรือสติไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ผล มันก็จะชอบไหลไปกับอารมณ์เพราะนั้น หลักนะครับที่ผมทำอยู่เนี่ยแล้วมันได้ผลคือเราต้องฝึกฝึกทำให้จิตมันมีกำลังด้วย โดยการสวดมนต์ ในการนั่งสมาธิในการรักษาศีล ต้องลงมือปฏิบัติจริงๆผลมันถึงจะเกิดกับจิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแค่อ่านอย่างเดียวแค่ฟังอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำ เหมือนเราได้ข้าวมานั่นแหละ ได้ข้าวแกงราดข้าวข้าวข้าวราดแกงไข่พะโล้มาจานหนึ่งแล้วเราไม่ยอมลงมือกินน่ะ มันก็ไม่อิ่มมันก็ไม่อิ่มไม่ปรากฏนะหิวหิวก็ไม่หายด้วยนะครับ เหมือนกันเลยทุกวันนี้เราแค่ฟังอย่างเดียวแล้วแล้วเราแก้ทุกข์ไม่ได้ก็เพราะว่า เราไม่ได้ปฏิบัติไง <laughs> เราไม่ได้ฝึกฝึกสติไง จิตมันก็เลยไม่มีกำลังสติไม่ต่อเนื่องใจมันก็มีกำลังนะครับ เอาสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกพัฒนาสติ เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องบาลีอะไรเลยนะครับผมว่านะเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีสติและรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่ๆทำเลยมันจะไม่เป็น เราต้องสร้างแบบแพทเทิร์นให้มันก่อน ต้องหัดสวดมนต์ครับ สวดมนต์ไม่ใช่ว่าทำให้มันขลังศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรมาทำให้ดลบันดาลให้เราโชคดีหรอก เราฝึก ฝึกสวดมนต์เพื่อฝึกพัฒนาสติ เพราะว่า ทำทุกวันเนี่ยมันได้ผลผมผมเจอกับตัวมาแล้ว ผมทำเกือบสิบปีสวดเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยมันมีกำลังเข้ามาเองในใจอ่ะเพราะฉะนั้นผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก เอาความรู้มาพูดอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้อ่านหนังสือมาด้นสดเอา ไปดูโพสต์ในใน ใน เฟซบุ๊ก ผมนี่ครับ นั่นน่ะผมด้นสดทั้งนั้นแหละผม มันเกิดมาจากใจแล้วผมก็พิมพ์ถ่ายทอดออกไปไม่ใช่ไม่ใช่ใช้สมองคิดนะ ไม่รู้มันออกมายังไง <laughs> บางทีผมผมเขียนไปเนี่ยผมมานั่งอ่านผมยังงงตัวเองว่าเขียนได้ไงวะคือมัน บางบางข้อความมันชัดตรงมาก แต่ผมยังไม่เป็นนะจิตผมยังไม่เป็นหรอก มันก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่มันต้องอาศัยการฝึกแต่ผม ผมคิดว่าผมเดินเส้นทางนี้มันถูกแล้ว ถึงเมื่อไหร่ผมไม่รู้หรอก ตายทำจนตาย แล้วพอมันมีประสบการณ์มีอะไรที่มันดีๆก็เอามาแชร์ให้ฟังเผื่อมีคนเดินเส้นทางเดียวกันแล้วก็ มันจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ สรุปว่าคำสอนพระเจ้าเนี่ย รวมลงเลยนะครับ ให้ฝึกสติเท่านั้นแหละพอ